สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ช่องฟอร์ดณพัฒน์ Channel นะครับ ยามเย็นนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมการรีวิวรถรุ่น Next Gen Sport นะครับ เป็นกระบะ 4 ประตูนะครับ ยกสูงนะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่าตัวพื้นฐานนะครับ มาแต่งจากตัวพื้นฐานนะครับ ตัว XLT นะครับ แต่คันนี้นะครับมีความแปลกจากเดิมอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับในการตกแต่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับในส่วนของราคาตัวรถนะครับอยู่ที่ 974,000 บาทนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ ก็ในการตกแต่งของตัวรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งคร่าวๆก่อนเลยนะครับ ในส่วนของตัว Next Gen Sport นะครับ เดิมนะครับล้อเป็นล้อแม็ก 18 อยู่แล้วนะครับ แต่คันนี้นะครับได้ทำการอัปเกรดนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ เป็นแม็ก 20 นะครับ ในส่วนของตัว offset นะครับของตัวแม็กนะครับ-44นะครับแม็กเป็นของแวมไพร์นะครับสเปคยางนะครับ 33 12.5 R20 นะครับ ก็เขาเรียกว่าแต่งแบบสไตล์อเมริกันสไตล์นะครับผม ส่วนของตัวช่วงล่างนะครับ ได้ทำการยกนะครับ 2 นิ้ว หน้า 2 นิ้ว หลัง 2 นิ้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของปีกนกด้วยนะครับ เพื่อเป็นการปรับองศานะครับ ในการขับขี่นะครับ ให้ขับเหมือนกับรถที่เป็น standard เลยนะครับ ก็องศาไม่เพี้ยนแน่นอนนะครับ แล้วก็ในการตกแต่งต่างๆนะครับ ของตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมก่อนจะไปชมนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ไปกันเลยครับ
เรามาอยู่ในส่วนด้านหน้าตัวรถนะครับของตัว Next Gen Sport นะครับ ก็คันนี้นะครับก็แต่งสไตล์แบบอเมริกันสไตล์นะครับ ก็มีความดุดันในตัวเลยนะครับคันนี้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับในการตกแต่งสไตล์แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ คันนี้นะครับก็เปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้านะครับสไตล์แบบ Raptor นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับเป็นแบบ Multi Reflector LED พร้อมไฟ Daytime ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED ด้วยนะครับ ก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าของตัว Next Gen Sport นะครับ ก็จะมีความดุดันมากขึ้นนะครับ ต่างกับตัว XLT นะครับ จริงๆ พื้นฐานการตกแต่งก็มาจาก XLT นะครับ ด้านข้างนะครับ ก็ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับ 6 นิ้วแบบมีหมุดนะครับ มาพร้อมล้อแม็กนะครับ แม็ก 20 นะครับ คันนี้นะครับ เป็นแม็กของ Vampire นะครับ คันนี้นะครับออฟลบ44 นะครับ ล้อแม็กเดิมของตัว Next Gen Sport นะครับเป็นแม็ก18นะครับคันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแม็ก20นะครับผมทำให้รถนะครับมีความดุดันใหญ่มากขึ้นนะครับในส่วนของยางนะครับก็สเปคอยู่ที่ 33 12.5 R20 นะครับก็เป็นยางสไตล์แบบ mud trail นะครับก็ทำให้มีความดุดันมากขึ้นนะครับ ในส่วนของปีกนกนะครับก็เปลี่ยนเป็นของน้าโย่งบางนานะครับปรับองศานะครับทำให้การขับขี่ดีขึ้นนะครับก็ องศาไม่เพี้ยนนะครับก็ทำให้การขับขี่นะครับเหมือนเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับก็ยก2นิ้วด้วยนะครับสเต็ปการยกก็หน้า2หลัง2นะครับในการ ยกนะรถคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวปรับและพับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ถัดไปเลยนะครับก็ในส่วนของกันสาดประตูนะครับ ก็ติดตั้งมาพร้อมเลยนะครับทั้ง4บานเลยนะครับผม ฟิล์มนะครับติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับแล้วก็มาพร้อมเบ้ารองมือจับนะครับกันรอยนะครับ แล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะครับให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างนะครับก็เป็นบันไดเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับติดตั้งจากโรงงานมานะครับมีความแข็งแรงและคงทนนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายรถบ้างนะครับของตัว Next Gen Sport นะครับ ช่วงล่างนะครับได้ทำการปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฐานล้อนะครับที่มีความกว้างขึ้นนะครับ50 มิลลิเมตรนะครับทำให้การทรงตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของโช้คนะครับเป็นโช้คไขว้เป็นแบบ monotube นะครับก็ที่เห็นเลยนะครับก็ได้ทำการยก2นิ้วนะครับรองก้อนนะครับก็ทำให้รถมีความสูงขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วในส่วนของไฟท้ายเป็นแบบ LED ด้วยนะครับตัว Next Gen Sport นะครับบันไดเหยียบขึ้นด้านข้างทำให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับกันชนท้ายนะครับเป็นสีเทาแบบกาไฟนะครับตัดกับตัวรถสีดำนะครับแล้วก็มีกาบท้ายด้วยทำให้เพิ่มความบึกบึนมากขึ้นนะครับ Next Gen Sport นะครับก็มีกล้องถอยหลังมาพร้อมเลยนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ พื้นปูกระบะนะครับติดตั้งมาพร้อมเลยนะครับฝาท้ายกระบะของตัว Next Gen Sport นะครับก็เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับหรือเรียกว่า Easy Lift นะครับก็ทำให้มีความสะดวกสบายในการใช้งานของลูกค้ามากขึ้นนะครับ ฝากระบะท้ายของ Next Gen ทุกรุ่นจะมีไม้บรรทัดมาพร้อมนะครับรองรับการใช้งานสำหรับลูกค้าโดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในของตัวรถนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างไปกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของภายในตัวรถของ Next Gen Sport นะครับก็ภายในจะมีความหรูหรามากขึ้นนะครับก็ภายในนี่ก็เป็นแบบเดียวกับตัว Next Gen XLT แต่ในส่วนของ Next Gen Sport นะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับที่เป็นเบาะหนังสเปคโรงงานเลยนะครับเป็นหนังดำแบบสปอร์ตนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอ 10.1 นิ้วนะครับรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวช่อง USB แล้วก็ Wireless Charger มีมาพร้อมเลยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบ 8 นิ้วนะครับ รองรับการใช้งานเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ มีระบบ cruise control มาพร้อมการใช้งานเลยนะครับ ก็ในส่วนของพวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทาง มาพร้อมไฟหน้าแบบออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับของตัว Next Gen Sport นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความสนใจในตัวรถนะครับ ก็สามารถนะครับติดต่อผมได้ที่เบอร์ 062-536-9554
จากการพาทุกท่านชมนะครับ ในรถรุ่น Next Gen Sport นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ชอบการตกแต่งแบบอเมริกันสไตล์นะครับ ก็สามารถนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ 062-536-9554 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้โดยตรงเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับ ช่องฟอร์ดณพัฒน์ Channel นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ